ไม่มีใครทราบหรอกครับ ว่าอีก 20 ปีต่อไป เราจะต้องการอะไรบ้าง ไม่มีใครรู้แน่นอนครับ ว่าเราจะต้องการโทรศัพท์ที่มีกล้องถ่ายรูป รับ Wi-Fi ได้ คุณไม่ผิดครับ TMB จะมีการเปลี่ยนแปลง อาม่าเคยเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ
เคย ตั้ง หมอเขาห้าม บอกไม่ให้กินของมันของเผ็ดของเปรี้ยวของอะไร ผลสุดท้ายอาม่าเลยเลิกหายแล้ว
เลิกกินนะครับม่า
เลิกหาหมอ
เออ ดีครับม่า <laughs> ถามว่าผมแต่งตัวแบบนี้ทำเพื่ออะไรเหรอครับ ผมจะเลียนแบบพี่ดูในโฆษณา TMB ฮะ แต่ไม่คิดว่าออกมาจะเหมือนพี่เด๋อ <laughs> อาม่าครับ ในทีวีเขาเขียนไปที่ริมหน้าผา อันนี้เราเขียนไปที่ริมน้ำดีไหมม่า
ก็ดีสิ
ดีก็เลยไปเลยมะ
มาชมดู
ไปขึ้นทางวิบากแม่งเลยเฮ้ย